พรีวิวคู่ไทยแคนาดาวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ พร้อมดูสดทางไทยทีวีสีช่อง สาม สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เราเปิดประเด็นเรื่องศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่วันนี้ทีมไทยจะลงสนามพบกับทีมแคนาดานะครับ วันนี้เรามีผลของการรีวิวคู่นี้มาให้ชมกันก่อนที่จะเจอกันในเย็นนี้ จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด VNL นัดที่ สิบสี่ สัปดาห์ที่ ห้า แมตช์การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดา วันเวลาแข่งขันวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สนามเมืองริมินี ประเทศอิตาลี ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง สาม เริ่มต้นที่ทีมชาติไทยนะครับ นักตบลูกยางสาวไทยหล่นไปรั้งอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก หลังจากพ่ายให้กับเบลเยียม หนึ่งต่อสาม เซต ในเกมเมื่อวานนี้ ผลงาน สิบสาม นัดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง แพ้ สิบสอง มี สาม แต้ม รั้งอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามแม้จะแพ้เบลเยียม แต่ก็เป็นเกมที่ทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเกมรับและเกมรุก โดยเฉพาะใน สาม เซตแรกที่แต้มเบียดกันแบบสูสีคู่คี่สุดๆสำหรับเกมนี้โค้ชแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์น่าจะยังคงใช้แกนหลักอย่างปลื้มจิตถินขาว มลิกากันทอง อรอุมาสิทธิรักษ์ นุศราต้อมคำ พร้อมด้วยสุธิตาเชื้อวูหลิม และคาริน่าคราวเซอร์ ในการออกสตาร์ท ซึ่งทุกคนต่างทำผลงานได้เป็นอย่างดีในเกมที่ผ่านมา โดยถึงตอนนี้ผู้เล่นที่ทำแต้มจากการตบได้มากที่สุดของไทยคือ อรอุมาสิทธิรักษ์ ซึ่งทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต้ม เรามาดูฝั่งทีมแคนาดากันบ้างนะครับ นักตบสาวแคนาดาทีมอันดับที่ สิบห้า ของโลก ถือเป็นทีมน้องใหม่ของศึก VNL ในปีนี้ เมื่อได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกหลังคว้าแชมป์ Challenger Cup ได้ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งผลงานในปีแรกของพวกเธอก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่เลวร้ายนัก เมื่อคว้าชัยชนะได้ สาม นัด เหนือจีน เยอรมัน และเซอร์เบีย ทว่าเกมล่าสุดแคนาดาเพิ่งพ่ายให้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซตทำให้ตอนนี้มี สิบเอ็ด แต้มจาก สิบสาม นัดที่ผ่านมา รั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง สำหรับทีมนักตบสาวแคนาดาชุดนี้ เน้นผู้เล่นอายุน้อยเป็นแกนหลัก ซึ่งนักกีฬาที่น่าจับตามองที่สุด คงหนีไม่พ้นหมายเลข สาม เคียร่า แวนริก มือตบสาววัย ยี่สิบสอง ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมตร ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและโชว์ฟอร์มร้อนแรงกว่าใครเพื่อน พร้อมทำแต้มให้ทีมไปแล้วถึง สองร้อยยี่สิบสาม แต้ม ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของการแข่งขัน โดยเป็นแต้มที่มาจากลูกตบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แต้ม เรามาดูการวิเคราะห์ของผู้คร่ำวอดในวงการเกมที่ผ่านมาสาวไทยสามารถรักษาระดับการเล่นของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ซึ่งน่าจะช่วยสร้างความมั่นใจให้ทีมได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ดีปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะคือการรับบอลแรกรวมถึงสมาธิในช่วงท้ายเซตทำให้พวกเธอพลาดได้สองเซตแรกไปอย่างน่าเสียดายสำหรับทีมลูกยางสาวแคนาดาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์เล่นได้ดีเกินคาดในหลายๆแมตช์เช่นเกมที่เบียดเอาชนะทีมแกร่งอย่างจีนรวมทั้งการได้เซตจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างบราซิลจึงทำให้พวกเธอเป็นทีมที่จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามหากมองตามชื่อชั้นในช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นคงต้องบอกว่าแคนาดาไม่ได้เป็นทีมที่เหนือไปกว่าสาวไทยโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์ที่ยังเป็นรองทีมไทยอยู่พอสมควรเนื่องจากพวกเธอเพิ่งจะได้เลื่อนขั้นมาเล่นในศึก VNL เป็นครั้งแรกทำให้เกมนี้ถือเป็นเกมที่น่าจะเบาที่สุดแล้วสำหรับทีมชาติไทยและเป็นเกมที่สาวไทยมีลุ้นที่จะคว้าชัยได้มากที่สุดอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวทว่าสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้คือนักกีฬาของทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยฉะนั้นต้องรอดูกันว่าฝั่งใดจะสามารถปรับตัวและรับมือคู่แข่งที่ไม่คุ้นเคยได้ดีกว่ากันซึ่งหากทีมชาติไทยสามารถเล่นเกมในแบบที่ตัวเองถนัดได้แล้วก็มีโอกาสไม่น้อยเลยที่พวกเธอจะเก็บชัยชนะได้อีกครั้งในเกมนี้ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก True ไอ ดี นะครับและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของการพรีวิวของทั้งสองทีมระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติแคนาดาซึ่งจะโคจรมาพบกันครั้งแรกในศึกวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบเอ็ด ในเย็นวันนี้เวลา สองทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง สาม ส่งใจเชียร์ไทยสุดแรงให้ทำออกมาได้เต็มที่และเป็นนัดที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งแมตช์ของทีมชาติไทยเรานะครับไทยแลนด์สู้ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ